สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันนะคะ พร้อมหรือยังคะที่จะมาเรียนรู้คำสระเอกันค่ะ สระเอนะคะเป็นสระเสียงยาว เขียนอยู่ข้างหน้าพยัญชนะแบบนี้นะคะ ออกเสียงว่าเอค่ะ ไปค่ะ วันนี้นะคะ เราจะไปทบทวนบทอ่านตาเขกับตาขำนะคะ ที่เราได้เรียนกันไปเมื่อคราวที่แล้วนะคะ มาค่ะ เด็กๆพร้อมนะคะ อ่านพร้อมคุณครูนะคะสระเอ ตาดูที่ลูกศรนะคะสระเอ ตาเขกะตาขำ ตาเขกะตาขำ ชอบร้องรำร้องริเก ตาขำชอบร้องเห ส่วนตาเขชอบร้องรำ มานะฟังตาขำ ส่วนเจ้าดำฟังตาเข พวกเรามาฮาเฮ ฟังตาเขกะตาขำ เยี่ยมมากเลยค่ะ คุณครูรู้นะคะ ว่าเด็กๆอ่านเก่งกันทุกคนเลย มาค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมกันออกเสียงชัดๆค่ะ ช้าๆ ไม่ต้องตะโกนนะคะ ใช้เสียงที่เราพูดอยู่ปกติ แต่ว่าออกเสียงให้ชัดๆ แค่นั้นเองค่ะ สระเอ ตาเขกะตาขำ ตาเขกะตาขำ ชอบร้องรำร้องริเก ตาขำชอบร้องเห ส่วนตาเขชอบร้องรำ มานะฟังตาขำ ส่วนเจ้าดำฟังตาเข พวกเรามาฮาเฮ ฟังตาเขกะตาขำ ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ แล้วเด็กๆก็จะเป็นเด็กที่อ่านได้ อ่านเก่งค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูคำสระเอ นะคะ คราวที่แล้วเราอ่านไปแล้วนะคะ มาดูค่ะ น้องคนนี้เป็นอะไรนะ เด็กๆร้องไห้ ร้องไห้ โยเยค่ะ สะกดนะคะ ยอ โอ โย ยอ เอ เย โยเย มาค่ะ คำต่อไปนะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ ขาหักค่ะ ประสบอุบัติเหตุเวลาเดิน เขาก็เลยต้องเดินขาเป๋ ขอ อา ขา ปอ เอ เป เปไม่จัตวา เป๋ ขาเป๋ อีกครั้งนะคะ เราเรียนไปเรื่องของวรรณยุกต์ไปแล้วที่มีสี่รูปห้าเสียงนะคะ สะกดแบบนี้นะคะ ขออาขา ปอเอเปเปไม่จัตวาเป๋ ขาเป๋ ไปค่ะคำต่อไปนะคะ ผู้ชายคนนี้ท่าทางจะไม่สบายเป็นไข้หรือเปล่าหรือเป็นอะไรนะตัวสั่นขาสั่น มือสั่นไปหมดเลยเวลาเดินเขาก็เลยเดินโซเซค่ะซอโอโซ ซอเอเซ โซเซ มาค่ะคำต่อไปกันนะคะ รู้จักขนมชนิดนี้ไหมคะหวานหวานเหนียวเหนียวหนึบหนับหนึบหนับบางทีก็จะมีบางอันนะคะมันจะแข็งแข็งหน่อยนะคะข้างในมีถั่วด้วยเขาเรียกว่าขนมตังเมค่ะ อันนี้นะคะเป็นสระอะมีตัวสะกดแปลงร่างเป็นไม้หันอากาศแต่ยังออกเสียงอะอยู่นะคะเด็กๆจำได้เนาะมาค่ะเราไปอ่านกันค่ะตออะงอตังมอเอเม ตังเม อีกครั้งนะคะตออะงอตัง มอเอเม ตังเม นะคะไปคำต่อไปกันค่ะนี่ค่ะสระเอเหมือนกันค่ะอะไรคะใช่ค่ะกางเกงกออางอกางกอเองอเกงกางเกง อีกครั้งนะคะกออางอกางกอเองอเกงกางเกง อันนี้เป็นคำสระเอที่คุณครูนำมาให้นักเรียนรู้จักนะคะต่อไปนะคะจะเป็นการทบทวนจากคลิปที่แล้วนะคะเพื่อที่จะไปสู่การฝึกอ่านในวันนี้ค่ะคำนี้อะไรคะลิเกค่ะรออีริ กอเอเก ริเก คำต่อไปนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้เป็นยังไงคะจำได้ไหมเอ่ยใช่ค่ะเด็กผู้ชายคนนี้เกเรกอเอเก รอเอเรเกเร คำต่อไปนะคะ อะไรคะมีน้ำมีทรายมีท้องฟ้าสวยงามมีเสียงดังสู้ๆทะเล ทออะทะลอเอเลทะเล อ่าคำต่อไปค่ะนาฬิกาใช้บอกเวลา วอเอเว ลออาลา เวลา ตอนนี้นะคะเราได้ทบทวนคำไปเรียบร้อยแล้วทีนี้เด็กๆมาดูในหนังสือนะคะของเราหนังสืออ่านออกเขียนได้นะคะแบบฝึกหัดของเรานะคะวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวสระเอเป็นเรื่องราวของชาลีเด็กผู้ชายใส่เสื้อสีแดงกับลาตัวนี้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าลานะคะรูปร่างคล้ายม้านะคะลาตัวนี้เป็นยังไงแล้วชาลีเป็นยังไงเขามาเกี่ยวข้องกันยังไงมาดูกันนะคะเด็กๆดูตามที่คุณครูชี้และฟังเสียงคุณครูออกเสียงก่อนรอบต่อไปเด็กๆค่อยอ่านตามนะคะ กอเอเก ขาเก ลาขาเกมาทะเล รอเอเร เกเร ชาลีเกเรฮอเอเฮ เฮฮา ชาลีดูลาเฮฮาดี ซอเอเซ เซ มา ลาเซ มาปะทะชาลี ชาลีเซมาทะเล ทอเอเท เทยา ชาลีเทยาทาขา อีกรอบนะคะอีกครั้งนะคะ กอเอเก ขาเก ลาขาเกมาทะเล รอเอเร เกเร ชาลีเกเรฮอเอเฮ เฮฮา ชาลีดูลาเฮฮาดี ซอเอเซ เซ มา ลาเซมาปะทะชาลี ชาลีเซมาทะเล ทอเอเท เทยา ชาลีเทยาทาขา เป็นไงคะเรื่องราวของชาลีกับม้าม้าตัวนี้เป็นม้าที่ขาเกขาเขาผิดปกติค่ะเวลาเดินเขาก็จะเดินไม่ค่อยตรงทางนะคะเป็นม้าเป็นลาที่น่าสงสารนะคะลานะคะตัวลานะคะคุณครูพูดผิดนะคะตัวลาตัวนี้นะคะ ขาไม่ค่อยปกติเวลาเดินไปไหนเขาจะเซไปเซมานะคะแต่ชาลีนี่สิชาลีเป็นเด็กที่เกเรดูสิคะกำลังไล่ตีแมวอยู่เลยไม่น่ารักเลยค่ะ พอชาลีนะคะหันไปเห็นลาที่เดินขาเกเขาก็ดูลาเฮฮาเฮฮาของชาลีก็คือไปขำไปขำลาที่เดินขาเกลาก็รู้สึกโกรธและ ลาก็เลยเซเดินเซไปชนหรือไปปะทะชาลีชาลีก็เลยเซมาตรงที่ทะเลนะคะ พอเซมาที่ทะเลแล้วชาลีก็ เป็นแผลจากการที่ลื่นไปโดนทรายหรือก้อนหินชาลีก็เลยต้องเทยาทาขาตัวเองเด็กๆเห็นไหมคะการไปขบขันหรือไปล้อเลียนคนอื่นนะคะที่ไม่เหมือนเราที่ทำอะไรผิดปกติเนี่ยไม่ดีเลยนะคะเด็กๆอย่าไปล้อเลียนใครนะคะแล้วจะได้รับอันตรายได้รับผลตอบแทน แบบชาลีนะคะเด็กๆคะ ลองฝึกอ่านฝึกเขียนหน้านี้ด้วยตัวเองนะคะหลังจากที่เด็กๆฟังครูไปแล้วสองรอบเด็กๆก็ไปฝึกอ่านในหนังสือด้วยตัวเอง อ่านเสร็จแล้วเด็กๆคัดลายมือหน้านี้นะคะใส่ลงไปที่สมุดคัดลายมือของเด็กๆแล้วก็เขียนชื่อตัวเองสองบรรทัดอัดคลิปมาฝากกันนะคะหน้านี้นะคะต่อไปค่ะงานของเด็กๆนะคะแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนเด็กๆก็เอาคำมาเรียงกันแล้วก็หัดอ่านค่ะ นะคะสองอันเลยนะคะสุดท้ายค่ะหน้านี้นะคะของสระเอนะคะมีคำให้หัดอ่านซึ่งคุณครูสอนเด็กๆอ่านไปแล้วนะคะทวนอีกครั้งเด็กๆดูนะคะดูอย่างตั้งใจนะคะ ทะเล เวลา ขาเก เซมา ตาเข เกเร ริเก เวที ผีมา ฮาเฮ เทยา นะคะอ่านเสร็จแล้วให้ดาวตัวเองด้วยนะคะว่าเด็กๆได้ดาวอยู่ในระดับไหนกันนะคะ จากนั้นช่วยแม่ไก่ตัวนี้หน่อยค่ะไข่ของเขากลิ้งหายไปจะไปทางไหนดีนะถึงจะไปเจอกับไข่ตัวเองนะคะทีนี้นะคะจะเป็นการทบทวนงานในวันนี้นะคะที่เด็กๆต้องอ่านเขียนเรียนรู้สระเอ เด็กๆคัดบทอ่านชาลีกับลาลงในสมุดคัดลายมือแล้วมาทำแบบฝึกหัดสองหน้านี้นะคะจากนั้นเด็กๆไปอ่านบทอ่านตาเขกับตาขำอ่านบทอ่านชาลีแล้วก็คำอ่านในแบบฝึกนะคะเรื่องของสระเอ แล้วก็อัดคลิปมาฝากคุณครูเพื่อให้คุณครูได้ประเมินการอ่านของเด็กๆนะคะเด็กๆมีพัฒนาการทางการอ่านที่ดีขึ้นค่ะคุณครูเป็นกำลังใจให้นะคะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองอย่าออกไปไหนโดยที่ไม่จำเป็นนะคะถ้าออกไปใส่แมสพกเจลเจลแอลกอฮอล์นะคะกลับมาอาบน้ำล้างมือล้างหน้าทำความสะอาดตัวเองเป็นการป้องกันโควิดได้อีกทางหนึ่งนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ ครูขอจบการเรียนการสอนสระเอเพียงเท่านี้นะคะ และพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ